ผมสวัสดีทุกคนด้วยนะ อยู่กับผมในเกม Ragnarok Online Serve DOGE-RO ครับ โอเค ก็เซิร์ฟเวอร์เราเนี่ยรองรับ 2 ระบบเลยนะ ทั้ง PC และ Android นะครับผมนะ บอกเลยว่า Android นี่ลื่นๆนะ โหลดมาเล่นกันได้ครับ ลิงก์โหลดอยู่ใต้คลิปวิดีโอผมเลยนะ โอเค วันนี้ก็มันจะมาเปิดคอร์สนะ เพราะว่าซึ่งHot Week วันเสาร์เนี่ย คือเหมือนเขามีกล่องคอร์สแล้วก็กล่อง แล้วก็ตัวกุญแจเนี่ยลดราคาลดเยอะมากนะ เพราะว่าไอตัวคอร์สเนี่ยผมไปรับนอกมากล่องละ15ก็คือครึ่งราคาของไอที่เขาขายอยู่เนี่ยเอาผมต้องใช้ Demon เพราะว่าเซตผมเนี่ยเป็นเซต critical นะผมเล่นแอด แล้วก็กุญแจเนี่ยจากขาย350 point ก็คือ35บาทเนี่ยลดเหลือ190 point ก็คือดอกละ19บาท ซึ่งเดี๋ยวผมเนี่ยจะเอาสัก41ดอก แล้วกันเดี๋ยวมาลุยกันว่า จะได้อะไรบ้าง41ดอก โอเค โอ้ย 7,000 กว่าเลยวะ <laughs> โดนกุญแจไปก็จุกๆแล้วอะ โดนกุญแจก็จุกๆแล้วอะ ปะ เนี่ยลุยตรงนี้แหละไม่ต้องไปไหนหรอกเนี่ยลุยแถวๆคนเยอะๆนั่นแหละ ไปตรงนี้แหละ ไปก่อนเลยกล่องแรก <laughs> ก็คือว่าถ้าได้คอร์สไม่ดีหรือ rate น้อยๆเนี่ยพวกคอร์ส rank B อะไรเนี่ยสามารถเอาไปสุ่มหิน off stone ได้นะ ไม่ใช่หิน off stone เนี่ยเป็นหิน off status คอร์สอ่ะผมก็เรียกไม่ถูกเขาเรียกว่าหินอะไรสักอย่างหิน off คอร์สอ่ะ ไปดิ ขอชื่อขึ้นหน่อยเด้ ขอให้ไม่มีแบบ ชื่อขึ้นน่ะขอแค่ชื่อขึ้นมั่งอ่ะ ขอให้โหมีแต่ rank B ขอแบบฟุก rank S อุ้ย rank อะไรอ่ะ rank A โอ้แต่อันนี้มันออกง่ายแล้ว ผมว่ามันออกง่าย ค่อนข้างที่จะมาง่าย อยากแบบชื่อขึ้นแล้วเป็นแบบว่า rank S อะไรอย่างเงี้ย แต่ผมว่ามายากนะ ผมว่าค่อนข้างที่จะมายากเพราะว่าจากตอน closed beta เนี่ยผมลองเปิดแล้ว กว่าผมจะได้เซ็ต ผมว่ากว่าผมจะได้ rank S ครบเนี่ยโอ้โห เป็นพันกล่องอะ <laughs> เป็นพันกล่องอะแต่นี้เอาคอนเทนต์แล้วกันอันนี้เอาคอนเทนต์แล้วกัน นี่ rank อะไรเนี่ยใส่สวยปะเนี่ย เอาจริงก็ ทำใจไว้แล้วแหละทำใจไปแล้วแหละว่ามันน่าจะ rate แบบเนาะ rate น่าจะแบบ มายากอ่ะ โอ้ยชื่อขึ้นแต่มันเป็นคอร์ส rank A rank A ที่แบบแต่ A ถ้าได้ A นี่ผมว่า S ก็ไม่น่ายากปะ ผมขอ S ส่วนหนึ่งอะ เนี่ยอีก30กล่องผมขอให้มี S ติดมาสักแบบ สักกล่องหนึ่งอะ แบบประกาศลั่นเซิร์ฟเลย rank S มา รับคอร์สแองเฉย โอ้โห ยากอยู่นะเนี่ย จะมาครึ่งทางอะนะ จะครึ่งทางแล้วมีแต่คอร์สไร้สาระ โอ้ย ผมก็คิดว่าอาจจะมีของอะไรที่มันแบบดีๆพวกให้ซื้อไข่ผมกล้ามาสุ่มไข่เลยนะ แต่มันออกมาเป็นแบบกุญแจคอร์ส ก็กะว่าจะทำคลิป สุ่มคอร์สนี่แหละแต่ไม่ได้กะจะสุ่มเยอะขนาดนี้ไง แต่ไหนๆมันกุญแจมันถูกแล้วว่ะก็เลยเอาสักหน่อยวะ ชื่อ เหลือ16แล้ว40กว่ากล่องเหลือ16แล้ว ขอบคุณที่กดถูกใจครับสวัสดีคุณออฟด้วยครับผม ชื่อเหลืองเอ้ยโอ้โหมันมาแต่ rank A ดิทุกคน โอ้ยมาแต่ rank A ดิเอ้ยแต่นี่ใส่แล้วมันดูสวยดีนะ แต่มันดูวืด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 ดีอะ เดี๋ยวเก็บไปใส่ว่า3เปิร์เหมือนกันเก็บไปใส่เก็บไปใส่ มันมีแต่ rank A ดิ โอ้ rank S ออกยากใครจะไปสุ่มวะ นะกุญแจก็แพงโอ้โห rank S ก็แบบ ดันมาออกยากอีกอะ โอ้ย rank A โอ้ดูดีออกยากนะออกยากนะเพราะว่าผมเคยลองตอน closed beta แล้ว นี่ไงเว้ย rank A รัวๆเลยว่ะไม่มี S เลยเหรอ อุ้ย rank A รัวๆเลยนะ S ไม่มีเลยอะ rank A นี่ต้องเอาไปขายแล้ว เอาไปตั้งขายแล้วให้มันแบบคืนทุนหน่อย เว้ย rank A มันเยอะเกินปะ S อ่ะขอแบบ rank S อ่ะ S อ่ะ S อ่ะ ถ้ากุญแจดอกละ100พอหน้าลุ้นดอกละ10 บาทมันก็ยัง นะ อุ้ย rank อะไรอ่ะ rank A อุ้ยแต่สวยนะ อ้าวอ้าว อ้าวอย่างนี้ได้ใช้ดิอย่างนี้ได้ใช้ดิ เหมาหัวฟู 1M ฮะ หัวฟูเหรอ 1M หมายถึงว่า4ชิ้น 1M เหรอ4ชิ้น 1M เหรอเอาไปทำอะไรวะหัวฟู เอาไปทำอะไรวะหัวฟู นี่ไงอุ้ยแต่ rank A เยอะอุ้ย rank S ไม่ติดมาเลยเหรอเพื่อน rank S ไม่มีติดมาเลยเหรอ เออไม่มี rank S เลยเนาะ แต่ผมว่ามันอุ้ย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  rank A อีกแล้วอุ้ยเหี้ยกูก็เสียวแม่งชื่อรัวๆเลย เอออะไรเราก็เสียวว่ามันจะเป็นแบบ โอ้ยแม่ง rank A แม่ง rank A แม่งเยอะจัดชื่อแม่งขึ้นรัวๆเลย เออ โอ้โห แม่งมีแต่ rank A ว่ะทุกคน S ไม่ออกว่ะ แต่ก็ถือผมถือว่าโอเคอยู่นะไอคอร์สเนี่ย มันได้สวยนะ เออผมมองว่าคอร์สนี้มันได้สวยนะเออผมว่า โอเคอยู่ถือว่า ได้ใช้อ่ะเออได้ใช้อยู่ เออสวยอยู่สวยอยู่ เออ ได้ไปใส่บัตรแทน ได้ มาโอเคก็ประมาณนี้ละกันนะครับผมนะเปิดคอร์ส41กล่อง <laughs> ก็ ถามคุ้มไหมผมว่าไม่คุ้มหรอกนะถ้าเอา CC ไปขายนี่ได้เป็น10 M เลยนะ เอา CC ไปขายได้เป็น10 M นี้ผมหมดไป โหเยอะอะผมหมดไปเยอะเลย เติมมา 1,900 อ่ะ 1,900 DC อ่ะเออ 19,000 cash อ่ะ เหลือไม่เท่าไหร่เองเหลือไม่เยอะนะ เออก็แบบโหเยอะ ครับก็ประมาณนี้ละกันครับฝากกดถูกใจนะกดติดตามด้วยละกันครับเจอใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับผมขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมครับ